บ่อยากเว้าแล้วพี่น้อง บัดนี้เรื่องใดส่วนโตส่วนของเจ้าของกะสิเซาเว้าละ สิบ่อันนั้นแหละ ซื้อหยังเข้าเฮือนเข้าซานกะสิเซาถ่ายแล้วพี่น้อง มีครบแล้ว ยังเด้อค่ะ ยังบ่มี ยังหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังผ้าม่าน ยังโซฟา ยังทีวี ยังตู้เย็น ยังแอร์ สามห้องนอน แล้วก็ยัง อุ้ย หลายๆ อย่างพี่น้อง ยังหลายอย่างอยู่ค่ะ ยังไม่ครบเลย
ที่พูดมานี่ประมาณ 10 ปีกว่าจะครบ
ปีหน้าค่อยซื้อแอร์ ปีฮือค่อยซื้อผ้าม่าน ปีตึงก็ค่อยซื้ออันอะไรนะพ่อ นั่นแหละ
ห้องครัว
<laughs> ยังค่ะ ยังหลายอย่าง
อัศวินผู้แกร่งกล้า เกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจ ฮ้องไห้บ่เป็นท่า จากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ย เก่งซุอย่างบ่อ่อนข้อให้ผู้ใด แต่มื้อนี้มาเสียใจ ย้อนความฮัก ได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใด คันอกหักก็ส่ำหมาโตหนึ่ง